แก้ไขให้ตรงจุดแค่นี้ปั๊มก็หยุดการทำงาน งานนี้เป็นการตรวจสอบอาการปั๊มน้ำทำงานตลอดเวลาโดยไม่ตัดการทำงานครับ งานนี้อยู่ในตำบลพิมลราช อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีครับ โดยงานนี้นะครับลูกค้าแจ้งว่าปั๊มน้ำทำงานตลอดเวลาโดยไม่ตัดการทำงาน คาดว่าจะมีท่อน้ำแตกภายในบ้านครับ ก็เลยเรียกใช้บริการผมนะครับเข้าไปตรวจสอบ โดยพอผมไปถึงบ้านลูกค้านะครับผมได้ทำการตรวจสอบในส่วนของตัวปั๊มน้ำก่อนนะครับ ตรวจสอบและทดสอบอยู่หลายวิธีครับจนมั่นใจนะครับว่าไม่ได้เป็นที่ปั๊มน้ำนะครับอาการนี้ ต่อมาครับผมได้ใช้เครื่องหูฟังในการสำรวจน้ำรั่วหรือท่อแตกใต้พื้นบ้านครับ โดยวิธีการฟังนะครับผมก็จะไล่ฟังตั้งแต่ตัวบริเวณตัวปั๊มน้ำครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยนะครับตัวนอกบ้านจนถึงตัวในบ้านครับจริงๆตอนฟังนะครับทีแรกก็ได้ยินเลยนะครับแต่ผมยังไม่ confirm ให้ลูกค้านะครับผมต้องการฟังให้ชัดเจนนะครับผมเลยขยับไปฟังในจุดอื่นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาฟังในจุดที่เราได้ยินเสียงในจุดแรกครับหลังจากมั่นใจแล้วครับแล้วก็ confirm กับลูกค้านะครับว่าเป็นจุดนี้ก็ได้ทำการขออนุญาตลูกค้านะครับเพื่อทำการซ่อมแซมครับดำเนินการไปสักพักครับก็ไปเจอในจุดที่เป็นปัญหานะครับท่อน้ำนะครับไม่ได้แตกอย่างเดียวนะครับก็คือหลุดออกเลยนะครับน่าจะเกิดจากพื้นที่ทรุดนะครับทำให้ดึงท่อน้ำลงไปนะครับหลังจากทราบสาเหตุแล้วนะครับก็ทำการซ่อมแซมให้ลูกค้านะครับพร้อมกับปิดจบงานให้ลูกค้าและทำความสะอาดในพื้นที่ที่เราทำงานเพียงแค่นี้ลูกค้าก็หายกังวลเรื่องปั๊มน้ำทำงานเองตลอดเวลาแล้วครับหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ